แล้วคุณแม่คะเป็นไงบ้างพอลูกดีขึ้นแล้วตัวคุณแม่เองอะเป็นยังไง
อืมแม่ก็มีคัดจมูกบ้างนะคะ น้ำมูกไหลบ้าง ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับร่างกายตัวเองเท่าไหร่อะค่ะ แต่ก็คิดว่าเพราะว่าตัวเองเนี่ยทำงานหนัก นอนน้อยเพราะว่าต้องดูแลลูกด้วยค่ะ วันก่อนตอนส่องกระจกแต่งหน้า ก็รู้สึกว่ามีผื่นขึ้น แต่เข้าใจว่าแพ้เครื่องสำอางสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้ ปกติก็พักผ่อนน้อย เพราะต้องทำงานด้วยดูแลลูกด้วย จนไม่มีเวลาสนใจตัวเองเท่าไหร่อยู่แล้ว อาการแพ้อากาศจริงๆ ก็คิดว่ากินยาแล้วหาย แต่ยาแก้แพ้กินแล้วมันทำให้ง่วงซึมตอนทำงาน ทำให้ทำงานช้า ตอนเช้าตื่นมาก็มีอาการมึนๆอีกด้วย
ค่ะในเรื่องของภาวะภูมิแพ้อากาศนะคะหรือจริงๆเนี่ยเรียกว่าโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้นั้นนะคะเกิดขึ้นจากการที่มีสารก่อให้เกิดภูมิแพ้นะคะทำปฏิกิริยากับสิ่งที่เรียกว่า ไอ จี อี ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของภูมิคุ้มกันร่างกายสุดท้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะจะทำให้เกิดการอักเสบในระบบต่างๆของร่างกายค่ะไม่ว่าจะเป็นอาการทางการคันจามนะคะน้ำมูกใสไหลตลอดเวลาหายใจไม่ออกจะต้องสั่งน้ำมูกจะต้องสั่งฟึดฟัดฟึดฟัดตลอดนะคะก็มีผลนะคะต่อระบบของหูทำให้หูเนี่ยหูดับได้บางคนนะคะหูอักเสบติดเชื้อทับซ้อนก็เนื่องจากเราสั่งน้ำมูกมากเกินไปก็มีมันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนการเรียนการทำงานนะคะจะทำให้ประสิทธิภาพการทำกิจกรรมเหล่านี้ไม่เต็มที่แต่ยังไงก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปนะคะโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้เนี่ยดูแลกันได้ค่ะอย่างแรกเลยต้องกลับมาที่กิจวัตรประจำวันของเราอ่ะหมอจะเริ่มที่การออกกำลังกายก่อนต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอเนาะในส่วนของการนอนค่ะการนอนเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าสี่ทุ่มเนี่ยควรจะนอนได้แล้วนะคะถ้าเราสามารถรับประทานไม่ว่าจะเป็นเบต้ากลูแคนขิงพลูคาวช่วยเรื่องของการลดภาวะภูมิแพ้โรคจมูกอักเสบภูมิแพ้ได้อีกด้วยนะคะ
อย่าปล่อยให้เรื่องภูมิแพ้เป็นเรื่องปกติ GammaX อาหารเสริมภูมิคุ้มกันและหลอดเลือด รองรับโดยมาตรฐานสากล จี เอ็ม พี ที่อุดมไปด้วยสารสกัดที่หลากหลายถึง สิบสอง ชนิด บำรุงร่างกาย ครอบคลุมทุกสารก่อภูมิแพ้ ช่วยเสริมสร้างและกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และลดอาการเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายแรง พร้อมทั้งเสริมให้ร่างกายแข็งแรง
อืมดูดีทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะเนี่ยโอ้โหนั่นหมายถึงว่าอาการภูมิแพ้อากาศอะดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหมอ ตอนนี้เราทั้งคู่ดีขึ้นแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำค่ะ อ๋อวันนี้คุณพ่อเขาว่างพอดีก็เลยชวนมาด้วยค่ะ
ดูแลลูกแล้วอย่าลืมดูแลคนที่รักอีกคนด้วยนะคะ